ตอนนี้เรามาถึงโรงงานน้ำดื่มนะครับ บริษัทน้ำดื่ม224นะ224แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ได้ไป เคลียร์แบบกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สสจ.จังหวัดลพบุรีมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาเคลียร์พื้นที่กันต่อ วันนี้มีอะไรต้องทำหลายอย่างนะครับ โอเค พื้นที่ที่เรากำลังจะปรับปรุงกันต่อวันนี้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของตัวอาคารนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นบ่อพักนะครับ พักเก็บน้ำนะ อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับ ระบบน้ำ RO ก็จะมีน้ำทิ้ง นะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้สะอาดนะครับ พื้นที่ นะครับ แล้วก็ทางด้าน ซ้ายมือตรงข้างโรงงานเนี้ยเราก็จะทำเป็น ห้องน้ำนะครับ จะพาชมกันนิดนึง นะครับด้านหลังบริเวณนี้จะเคลียร์พื้นที่เป็นบริเวณ ล้าง นะครับ ให้ดูในตัว พื้นที่อาคารนิดนึงนะครับ นะที่เรากำลังจะปรับปรุงอาคารตัวนี้นะครับ ก็เป็นอาคาร เก่า ก็เดี๋ยวจะมาปรับปรุงให้เรียบร้อย ตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับ โครงสร้างตัวนี้เราทำเป็น ออฟฟิศนะครับออฟฟิศ แล้วก็ บริเวณที่เรา จะปรับปรุงสภาพน้ำนะครับ ปรับปรุงคุณภาพน้ำดีกว่า ก็คืออาคารตัวนี้นะครับ ก็จะทำบริการน้ำเพื่อเป็นทดสอบทำเป็นแลบนะครับ ก่อนที่เราจะทำ โรงงานจริงนะครับ ให้ดูนิดนึงตรงนี้ปั๊มบาดาลเรานะครับ เดี๋ยวเรากำลังเล็งอยู่ว่าเราจะทำตัวถัง แชมเปญนะครับ เรากำลังดูพื้นที่อยู่ว่าเราจะทำตรงไหนที่มันจะเหมาะสม ที่มองแล้วมันจะแมทเข้าไปกับตัวโรงงาน ได้กำลังสวยนะครับ โอเค พื้นที่โรงงานนะครับให้เห็น นะก็พื้นที่ประมาณ2 ไร่ครับ ต้องเล็งทางด้านซ้ายด้านขวา เลยนะครับ โอเคเราจะได้ลงพื้นที่ นะครับ โอเคนะครับ ครับก็โอเค มาถึงก็วุ่นเลยครับวันนี้ลอง AC ก่อน นะครับอยากให้เห็นเรื่องน้ำนิดนึงก่อน นะครับ กินอยู่ประมาณ8แอมป์นะครับ8แอมป์นี่เป็น AC นะ เราไปดูน้ำนิดนึงอันนี้เครื่องกรองนะครับที่จะมาเทส AC น้ำเราไหลแล้ว ใสไหม เดี๋ยววันนี้เราตั้งใจว่าจะเอาน้ำไปใช้นะครับ โอเค เทสน้ำทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวนี้จะได้ทดสอบน้ำกันละ จะทำน้ำให้พนักงานกินก่อนนะครับเตรียมเครื่องกรองหมดละโอเคครับกันแล้วนะครับ เดี๋ยว กำลังจะเทสนะครับเทสระบบนะเดี๋ยวดู ตำแหน่งที่ตั้ง ถังน้ำตอนนี้น้ำเรามาแล้วนะครับ กำลังวางแผนติดตั้งอยู่ ก็ดูความเรียบร้อย เดี๋ยวถังอันนี้เอามาไว้ชั่วคราวนะครับในการทดสอบ เก็บน้ำตัวนี้ที่จะดึงไปกรองนะครับ น้ำเราใสไหม ใสด้วยไหลแรงด้วย นะครับให้เลยนะ เดี๋ยววันนี้จะ ดึงเข้าระบบกรองนะครับแล้วก็จะเทสก่อน นะครับเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวรอหาอุปกรณ์เชื่อมต่อก่อน นะครับ